สวัสดีครับ วันนี้จะมาตัดไม้เผาถ่านนะครับ <coughs> อันดับแรกเลยเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้าก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเครื่อง <laughs> ไม่ใช่เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดไม้นะครับ ถ้าไม่มีเครื่องตัดไม้นี่ เราจะตัดไม้เผาถ่านไม่ได้นะครับ นี่ใส่น้ำมันลงไปในเครื่องตัดไม้ก่อน เติมเสร็จแล้ว
ไปซื้อก่อน
ลุย <laughs> มาดูกันครับ จะสตาร์ทติดไหมเนาะ เอา สตาร์ทติดไหมเนาะ โอ้ย เครื่อง เอา ติดแล้วครับ มาดูกัน โอ้ ตัดเข้าง่ายเหมือนกันครับ จริงๆ ครับ
เริ่มแล้ว
เอ๊ะ เด็กเนี่ยมันเต้นกวนอะไรวะ นี่แหละครับ เราต้องตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเล็กๆ เอาไว้ใส่เตาเผานะครับ ถ้าใส่ยาวๆใหญ่ๆไปมันจะเผาไม่ไหม้นะครับ เราใช้เครื่องตัดไม้แล้วก็เลือกท่อนใหญ่ๆนะครับ นี่พอท่อนเล็กๆเราก็มีเลื่อยไฟฟ้าเล็กๆไว้รอคอยตัดคอยหั่นออก นี่เครื่องใหญ่เครื่องเล็กใช้งานได้หมดนะครับ ถ้าไหนเล็กจริงๆ เราก็ต้องใช้มือออกกำลังกายไปด้วย หั่นไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เปลืองน้ำมัน เปลืองแบตไฟฟ้า เอาไว้รองข้างล่าง เพื่อที่จะให้มันจุดติดง่าย ถ้าท่อนใหญ่มันก็ติดยาก เสียเวลานาน นี่เสร็จแล้ว
เฮ้ย
นี่เราก็ได้ไม้เล็กๆที่เราหั่นไว้ แล้วก็มาใส่ลงก่อนเล็กๆอ่ะ เตรียมไว้รองพื้น พอได้แล้วเราก็หาไม้ชิ้นใหญ่ๆ เอาไว้เผาเป็นถ่านครับ นี่ อันใหญ่เลย ใส่มากได้มาก ใส่น้อยได้น้อย <laughs> โอ้ ชิ้นใหญ่จังเลย นู่นบรรยากาศ ดูบรรยากาศครับ ข้าวออกฮวงหมดแล้ว ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว นี่พอเราใส่เต็มปุ๊บ แล้วก็ฝามาปิด ปิดไว้ ปิดแล้วเราก็จุดไฟครับผม ให้มันเผา ให้มันไหม้ครับ ถ้ามันไม่ติดก็ต้องจุดไปเรื่อยจนมันติดนะครับ
ก็นี่เคสอะไรอ่ะ มันอยู่ในโรงงาน แล้วต้องไปฆ่า
ขั้นตอน